มาเบิ่งแม่บ้านเฮ็ดหยังสู่กินเนาะโอ้ยฝากคือเหลี่ยมคือแจ้งคักแท้ เฮ็ดหยังกินเนาะแม่บ้านเนาะ
แกงไอ้ ผักขี้เหล็ก
ฮะ
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวใส่ภาพยนตร์โค
โอ้ใส่หนัง สิเตรียมของมาแล้วมันสิเฮ็ดแล้วกินนะพี่น้อง
กำลังสิเฮ็ด
น้ำมันหยังคือ
น้ำยานาง
น้ำยานางพี่น้อง มาบัดนี้บ่ได้ถ่ายการเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปถ่ายถ้ากินโลดเด้อพี่น้อง ปุ่นหมด กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีคือเก่าได้อพี่น้องเนาะสุหม่องสุบอนสุเกียสุมุมเนาะ มาพบมาพอกันคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวกินแบบอีสานดั้งเดิมบ้านเฮาเลยพี่น้องเด้อ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง งัวพี่น้องภาพยนตร์โคนั่นแหละพี่น้องเด้อ นี่ฮ้อนๆปลูกใหม่ๆพี่น้องเด้อ ผักนางอ่างหยาบ่มีดอกพี่น้องว่าเพราะว่าเขา กินผักอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นหวัดพี่น้องไข่เด้อพี่น้องเด้อมาเติมกันกันเลยพี่น้องน้ำยาบ่ได้เติมเด้อพี่น้องเด้อไข่อยู่ช่วงนี้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ FC บ่ได้เติมให้เบิ่ง แต่ว่าก็ของไข่ครับไข่มามื้อสองมื้อแล้วคอแตกเบิดล่ะพี่น้องไอก็เป็นหวัดพี่น้องมาลุยกันเด้อพี่น้องเนาะ โอ้หิวข้าวข้าวเช้าบ่าวแดก แซ่บดีพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กแซ่บมันแซ่บๆได้พี่น้องเด้อ ฮ้อนพี่น้อง อู้หนังยังคือเหนียวเดี๋ยวพี่น้อง หนังคือเหนียวเดี๋ยวพี่น้องหนังแม่ โอ้มันฮ้อนพี่น้อง กินยาก เผ็ดมันต้องฮ้อนพี่น้อง แต่ว่าหนังบ่าวแดกนี่นะคือฮ้อนคือเหนียวคักแต่พี่น้อง กินแล้วจะได้กินยาเลยพี่น้องเด้อเป็นหวัดพี่น้อง แฟนเพิ่นว่ากินฮ้อนๆขมๆมันยังสิเซาไอพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแดกไอแม่พี่น้องไอเจ็บคอคอแตกเบิดเดี๋ยวนี้ หน้าก็ดำๆนะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง แกงแบบอีสานอีสานมันเฮานี่แฟนผมนี่เฮ็ดแซ่บแต่แนวนี่แหละพี่น้องแซ่บแต่แกงผักขี้เหล็กผมว่าเด้กับตำแจ่วสองอย่าง แต่ว่าหนังบ่เปื่อยปานใดพี่น้องเหนียว ก็พอกินได้อยู่ ส่วนฮ้อนๆมีแฮงคอตัวพี่น้องผมว่าเด้ กินอยู่ในเฮียนในซ่านของในเพื่อนเด้อแปลงนอกบ่ได้แดดพี่น้อง เหนียวเดียว หาตอนเท้าหาตอนบ่เหนียวพี่น้อง แห้งเท้าหาแห้งเหนียว ตักมาหลายเต็มจานหมกกวกพี่น้องจานนี้เมื่อหน่อยๆได้บางเด้อ จานนี้มันไงจะได้พี่น้องพุ่นน่ะ บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เหลือหน่อยหนึ่ง อิ่ม แซ่บ แกงผักขี้เหล็กนานๆ ทีได้กิน ขมๆ นิดๆ ยังแซ่บเด้อพี่น้อง อย่าให้มันจืดคักหลาย ให้มันขมนิดๆ ยังสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้ครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บคักแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง